สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พ้อกับอ้ายนัสกับยามมื้อเช้าคือเก่าแหละครับ มื้อนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ โอ้ แม่น 21 เดือนพฤษภาคมนะครับเนาะ โอ้ ผิด <laughs> กับบรรยากาศฝนตกครับผม ยามมื้อเช้าเบิ่งเนาะ โอ้ย ยังตกอยู่นะครับนี่เบิ่ง เมื่อวานนี่ไถนาฮุดเรียบร้อย พอดำละ <laughs> ไถนาฮุดไว้ว่าสิปั่นผายหว่านข้าวเนาะครับเนาะ แต่ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี่อย่างหนักเลย ตกตั้งแต่ 6 ทุ่มจนฮอดเดี๋ยวนี้แหละครับผมเนี่ย โอ้ย มันพาชมบรรยากาศครับผม อากาศ โอ้ย เย็นๆ หนาวๆ <laughs> อาโธ่ มื้อละวันที่บ่ตกแฮง แต่ว่าแฮงอยู่เมื่อคืนนี่ ฟังเสียงว่าฟ้าฮั่ว ก็ตกแบบบ่มีลมเลยพี่น้อง ตกซื่อๆ นี่ ฟ้าฮ้องบางๆ เทื่อ แล้วพี่น้องหน้าอัน เพิ่นไถอัน เพิ่นหว่านข้าวเมื่อวานนี่ไหม <laughs> โอ้ ตกแฮงเลยพี่น้อง มื้อนี้มีธุระส่ำนี้ มื้อนี้มีธุระไปอบรมอยู่ อบต. นะครับเนาะ 9 โมง แต่ว่าตอนนี้ 8 โมงกว่าแล้วครับผม จักสิไปจั่งใด รถบ่อยู่ครับ รถผมเข้าร้านซ่อมครับผม เหลือแต่มอไซค์ นี่ เฮ็ดโรงรถไว้ บ่ทันแล้วอยู่ครับผม โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้ำ หม่องผมล่ามงัว นี่ โอ้ย มันตกค่อยๆ เด้ ตกหมดคืนเนาะ ผมว่ามันฟ้าฮั่วครับ นี่ผมเฮ็ดอัน เอาไม้มานอนไว้ ผมว่าสิเฮ็ดยามมื้อเช้าว่าซั่น ว่าสิกาดขึ้นอีกจักห้องละอัน เฮ็ดบ่ได้ ฝนตก มีอบรมนี่เฮ็ดจั่งใด ได้ไปนำเพิ่นบ่ รถบ่มีครับ มองฟังทางนี้ โอ้ แต่ว่าบ่ได้หดน้ำตะไคร้ดีเลย <laughs> นะฮะ บ่ได้หดน้ำ เป็นไงด้านทางอันบ้านพี่น้อง ตกบ่ครับผม ตกแฮงปานนี้บ่ เอ้ย เราจะได้ผายเข้าบัดนี้ จะบ่ได้ดำเอาติพี่น้องบัดนี้ นี่ต้นผักอีตู่ปลูกอีกแล้วครับนี่ จักสิตายบ่ สิรอดบ่ <laughs> มาปลูกวาง 2-3 มื้อนั่น เอ้ย นี่ทางน้ำไหล เสียหายเลยต้นตะไคร้ต้นนี้ ง่ายออกบ่ฮะ โอ้ ส่งซื่นขึ้นมากมายครับนี่ ต้นผักอีตู่กับต้นโหระพา โอ้ย เอ้ย ดีเลย อันนี้อันกำลังปลงครับ ผักกันหอมป้อม ผักหอมป้อมน่ะนะครับ แต่ว่านี่ติ พี่น้องเอ้ย สิรอดบ่รอดนี่ ดู อันสะระแหน่ครับผม คิดว่าน่าสิบ่รอดอะ <laughs> เป็นแบบนี้ เฮ้ย ฝนตกแฮงก็ดีเด้ ดินบ่ติดเกือบ มันยังมืดตึ๊บอยู่นะพี่น้อง มึงมาให้เบิ่งฟ้าพุ้นน่ะ ยังมืดตึ๊บอยู่ น่าสิหมดมื้อเด้อครับมื้อนี้ผมว่านี่ งัวก็บ่ทันปล่อยเบิ่งเนาะ <laughs> บ่ได้ปล่อยดอก เอาเฟียงเขาน่ะให้กินนะครับ หมดมื้อละคิดว่ามื้อนี้ เฮ้ย ตกคักตกแน่ แต่ก็ไคก็ฮ้อนอยู่ดอกเนาะ โอ้ย มอไซค์ก็ตากเนาะ ตากไว้ซะก่อน ตากฝนไปซะก่อน มอไซค์ เฮ้ย เนี่ย ไม่ยากก็เกิดนี่ <laughs> โอ้ย เบิ่งดูน้ำหงน้ำ อันนี้หมดแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ ขาวจับผากอยู่ <laughs> หน้าบ้านบ่มีเทือก มันสิเปียกๆ จักหน่อย <laughs> อุ้ย โอ้ ของเปียกน้ำอีก เมื่อคืนถืกแมงเม่าถล่มครับ <laughs> เปิดประตูไว้ โอ้ย เปิดออกไปพุ่นเลย เนี่ยเมื่อคืนแนวใดครับ เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่ง เมื่อคืนไปไต่กบมา ฝนตกแฮง โอ้ย อดใจบ่ไหว ไปเลย ไม่ค่อยได้กินอยู่ครับพี่น้องเนาะ โอ้ วางได้ละบัดนี้ เนี่ยจะมันเต้นออก วางได้ละบัดนี้ ได้ละ เฮ้ย <laughs> ได้ห้าหกตัวครับเพื่อน พอได้กิน บ่ได้อึ่งนำเพิ่นดอก มันมีอึ่งนะ แล้วแต่กบเขียดเนาะ เขียดอีโม่ก็บ่เอา เอาจักกบพอนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปอีกอยู่ <laughs> เมื่อคืนตื่นมาตี 3 ครับ ไปตั้งตี 3 จนฮอดพุ้นละ แจ้งพุ้นละ ฮอดกลับมาประมาณตี 5 กว่าๆ 6 โมงนี่แหละ ผมกลับมา แจ้งพอดีครับ มันสิย่างไปคอกงัวได้บัดนี้ สิบ่เปียกบ่ <laughs> ตกแฮงอยู่เด้พี่น้อง เออ บรรยากาศดี บรรยากาศดี บรรยากาศน่านอนเว็นนะครับ เพิ่นน่ะ ผู้เพิ่นนั่นขายข้าวเมื่อวานนี่ โอ้ ทางมันก็มืดตึ๊บ ทำกันกำลังหลังบ้านนะครับ นั่งเล่นอยู่นี่แหละ จักเฮ็ดหยังกิน ป่นกบบ่เนาะ ป่นกบตัวใหญ่ๆ บรรยากาศน่านอนเว็นดีๆ ครับนี่ <laughs> โอ้ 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 กล้องก็เป็นซั่น เอา กล้องผมก็เป็นสิ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะ สิไว้ส่ำนี้นะผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ พี่น้องท่านใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำแน่นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้นะแม่นะครับ <laughs> เอา เว้าหลายใหญ่ห้างครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ